สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธพิเศษศรีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ลักพาตัวครับ มันน่ากลัวมากที่จะคิดว่าจะถูกลักพาตัว แต่การรู้ว่าควรจัดการกับสถานการณ์อย่างไร ที่จะช่วยให้รู้สึกสงบและมีสมาธิหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเอง โดยจะมีวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ดังนี้ครับ 1. หลีกหนีจากคนพยายามลักพาตัวคุณ ให้ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงการไปกับพวกเขา พยายามถอยห่างจากพวกเขาแล้ววิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ในทิศทางของผู้คนที่อยู่ใกล้ที่สุดหรืออาคารที่คุณสามารถมองเห็นได้ 2. ตะโกนเพื่อดึงดูดความสนใจไปที่สถานการณ์ หากมีคนพยายามลักพาตัวคุณให้เริ่มตะโกนทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณรู้ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆ เพื่อพยายามเรียกร้องความสนใจจากใครสักคน พวกเขาอาจช่วยคุณได้ก่อนที่คุณจะถูกลักพาตัวไป 3. ต่อสู้กับผู้โจมตีของคุณให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าคุณสามารถสงบสติอารมณ์และมุ่งเน้นไปที่การเอาชีวิตรอดของคุณอาจสามารถต่อสู้ได้ 4. มองหาวัตถุในสภาพแวดล้อมของคุณเพื่อใช้เป็นอาวุธในขณะที่คุณกำลังต่อสู้กับผู้โจมตี พยายามดูรอบตัวคุณ มองหาอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้พอที่จะคว้าสิ่งที่อาจทำให้คุณได้เปรียบในการต่อสู้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิธีการเอาตัวรอดที่ผมได้นำเสนอ และแนะนำกับพี่ๆ หากพี่ๆเจอกับสถานการณ์แบบนี้ พี่ๆนำไปใช้กันได้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ